ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
เอ่อหกโมงสิบนาทีครับ
หกโมง
ครับหกโมงสิบครับ
ตอนนี้หกโมงสิบนะครับ ดูสภาพแล้วนี่ตอนนี้มืดมากครับ
มืดตึ๊บเลย
นี่ถ้าไม่มีไฟฉายนี่ดูนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับ นี่ครับ จะเห็นเฉพาะแสงไฟฉายของเราเท่านั้นนะครับ
ส่วนไฟที่ติดนี้ก็เป็นไฟจากการปั่นไฟ
อ่าครับใช่ครับ
จะเห็นไอไอ ปิวๆนี้เป็นไอน้ำนะจะมีหยดน้ำอยู่นิดๆเป็นเหมือนฝนละอองฝนนะครับ
ครับผม
เพราะน้ำค้างเริ่มแรงมากนะครับตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่คะอุณหภูมิ
อุณหภูมิตอนนี้ครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่หนาวที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้ครับในค่ำคืนนี้เราจะต้องหนาวกันมากกว่านี้อีกแน่นอนครับ
ต้องเตรียมตัวไงบ้างคะ
ต้อง
สำหรับค่ำคืนนี้
ค่ำคืนนี้ครับ ก็ก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ครับ ก็ต้องอยู่เฝ้ายามครับ เพื่อระวังสัตว์ร้ายในค่ำคืนนี้ครับ
ได้แก่ได้แก่
ได้แก่กบเขียดและคางคกฮะ
วางดิ
ครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรายังไม่ได้บอกที่กันใช่ไหมครับ
ยัง
อ่าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอย
เอ่อผาห่มปกครับ
ผ้าครับผ้าห่มปกผ้าห่มปก
ผ้าห่มปก
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเชียงใหม่
คนสัมภาษณ์อยู่คนนี้
ลืมลืม
อ่าเอาเอา take take สอง take สองจังหวัดอะไรครับ
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อถูกต้องนะครับ
ส่วนมื้อเย็นเราก็วันนี้ก็จะมีเป็นมาม่าต้มนะฮะ
เขาเรียกเส้นสวรรค์ครับ
เส้นสวรรค์
เส้นสวรรค์ครับ
คือใช้เตาแก๊สเป็นแก๊สกระป๋อง
สตรอเบอรี่โครงการหลวง
แล้วก็มีสตรอเบอรี่
นี่
ด้วย
ข้าวเหนียวจากไหนนะ ข้าวเหนียวจาก
สิบสองปันนา
สิบสองปันนา
อ่าครับไส้อั่วไส้อั่ว
จากตลาดวโรรส
อ่าครับ
พร้อมด้วย
แคบ พร้อมด้วย
แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม
แคบหมู น้ำพริกหนุ่มครับ
และมาม่า
และมาม่าจากเซเว่น
เดี๋ยว
ค่ำคืนนี้ครับ
trip ต่อไปตอนเช้าเราจะออกเดินกันตอนประมาณตีสามนะครับเพื่อไปสู่ยอด อ่าผ้าห่มปก
อ่า
ผ้าห่มปก
ผ้าห่มปก
ซึ่งระยะทางที่เราจะขึ้นไปนั้นก็
ประมาณ
สามพันห้าร้อยกิโลเมตร สามพันห้าร้อยเมตร
เมตร
สามพันห้าร้อยเมตรครับ
พูดผิด
กิโลเมตร
<laughs> กิโลเมตรนี้ก็คือ
ไปอีกทวีป
ไปคนเดียวนะครับ ไปคนเดียวครับ <laughs> ก็สำหรับในค่ำคืนนี้เราจะจบกันไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวตอนเช้าไว้
แล้ว ตอนเช้าเราจะมาดูกันใหม่ว่าเราจะสามารถไปพิชิตดอยผ้าห่มปกกันได้หรือไม่ จบการรายงานข่าวโดย
แล้ว
ดึกๆคึกคลิกครับ
ขึ้นได้มาถึงประมาณพันเมตร เหลือประมาณสองพันเมตร
อีก สองพัน เมตรเท่านั้นเราก็จะไปถึงยอดดอยผ้าห่มปกกันแล้วนะครับ
ตอนนี้ถึงช่วงพัก
ครับ
สภาพ
สภาพลูกทัวร์ของเราก็ขอสอบถามความเห็นหน่อยครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
อันนี้พี่ของเรายังแข็งแกร่งอยู่เลยครับ ยังไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยครับ
ใช้ได้อยู่
แต่สามสาวเรานี่ มีถึงกับมีไม้เท้าแล้วครับ มีไม้เท้าแล้วครับ มีไม้เท้าแล้ว
อายเขาไม่ได้ แม่หนูรู้แม่หนูอายแทนเลย
โอเคครับ เราเดินทางกันต่อครับ อีก สองพัน เมตรเท่านั้น หรือแปลว่า สองกิโลครับ เดินทางกันต่อครับ อ้าวโขดหินโขดไม้ระวังครับ ครับ เริ่มครับ
พันห้าร้อยเมตร จาก จากอุทยานข้างล่าง
ครับ
ตอนนี้ถึง จุดพักชมวิวบังเกอร์ ตอนนี้เราเหลือระยะทางอีก พันห้าร้อยเมตร
อีกพันห้าร้อยเมตร
ครับจะถึงยอดดอย
ยอดดอย
ผาปก
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เวลา อ่าห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ถึงแม้ตอนนี้จะตีห้าครึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าท้องฟ้ายังคงมืดสนิทนะครับ ไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย อ้าวเขาไปเดินทางต่อแล้วครับ โอเคครับ สู้ต่อไปครับ ครับ
เหลืออีก พันเมตร จะถึง
อีกหนึ่งพันเมตร
ยอดดอย ตอนนี้
เราคิดว่าเราจะไปทันดูพระอาทิตย์ขึ้นกันไหมครับ
เอ่อต้องทันครับ
ต้องทันนะครับ
ต้องทัน ตอนนี้อากาศหนาวมาก
ไหนผมจะให้สังเกตควันไอที่ออกจากปากครับบน
ตอนนี้เรา ได้ขึ้นมาสู่ถึงยอดดอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อากาศตอนนี้ประมาณสัก อ่าสิบองศา
สิบองศาครับ ก็เราก็มาถึงตอนเวลา หกโมงกว่าๆครับหกโมงเกือบหกโมงครึ่ง
โมงครึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าฟ้าอาจจะเปิดประมาณเจ็ดโมงแต่ถ้าหลังจากเจ็ดโมงไปแล้วถ้าเผื่อพระอาทิตย์ไม่ขึ้นก็จะไม่เห็นแล้ว ฝั่งทางด้านนู้นก็ จะเป็นทางด้านของพม่าประเทศพม่า
แล้วก็จะเห็นดอยอ่างขางด้วยครับ
ครับผม แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่า
เราก็ได้แต่ภาวนากันนะครับ ว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ธรรมชาติได้สรรสร้างเอาไว้ให้ครับ
ตอนนี้คนขึ้นมาวันนี้ อ่าประมาณ สักห้า สิบคน
แต่ก็พอใกล้ๆเจ็ดโมงก็อาจจะถึงร้อยได้ครับ เพราะมี
ครับผมตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากหมอกครับ วิวนี้เราเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
ด้านหน้าของเราตรงไปก็จะเป็นเหว
นางไม้ครับ นางไม้ครับ
เป็นเหว จะไม่มีทางเดินต่อไปแล้ว
ครับ นี่คือยอดดอยของผ้าห่มปกแล้วครับ
สุดยอดจริง เยี่ยม
ครับ เดี๋ยวเรามารอดูพระอาทิตย์กันอีกทีครับ
ปลายทางมันคือหัวใจ ชีวิตทั้งช่วงเวลาจะไขว่คว้าหาคนนั้นให้ได้หากเขานั้นมีตัวตนและต้องการแค่ใครสักคนเช่นกัน ขอฟ้าคงไม่เกินไกลจะไปถึง
พื้นแบบเนี้ยมันไม่ใช่เป็นพื้นแบบ พื้นแบบเนี่ยแต่มันเหมือนว่า
ตอนนี้เป็นเส้นทางเดินลงนะครับ ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบเขามาก หญ้ามอสขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ อุ้ย จะล้ม โอเคครับ ไม่รู้ว่าตอนขาขึ้นเราขึ้นมากันได้ยังไงครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศโดยรอบเห็นแล้ว สวยงามมากครับ นี่ครับ ห้าร้อยเมตรแปลว่าเราต้องเดินลงอีกสามกิโลครับ โอเคครับ เดินกันต่อไปครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ลงมาได้ถึงระยะทางที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร เหลืออีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ก็จะถึงสู่ อุทยานข้างล่างสำนักงาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอถึงข้างล่างปุ๊บเราจะต้องต่อรถ โฟร์วีล ลงไปอีก กว่าจะถึงที่ทำการอุทยานข้างล่างตรงบ่อน้ำพุร้อน
อืม
ข้างล่าง
โอ้โห ไปกันต่อครับ
เดินต่อไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงยี่สิบนะครับ ก็เห็นสว่างแล้ว ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิด หลังจากที่เมื่อประมาณหกโมงเช้าที่เราขึ้นไปดู พระอาทิตย์กัน ฟ้าไม่เปิด ฟ้าไม่เป็นใจ แต่ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิด ถ้าคิดว่าถ้าเผื่อเราอยู่ ถึงประมาณแปดโมงก็คงจะได้เห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนนี้เราลงกันมาหมดแล้ว นะครับ
ขอบฟ้าก็สั้นบางๆหากปลายทางมันคือหัวใจ